ตำรวจออกหมายเรียกแม่รุ้งปนัสยา เหตุยืนเรียกร้องปล่อยตัวลูก อ้าง ฝืนมาตรการควบคุมโควิด รุ้งปนัสยา โพสต์หมายเรียกดังกล่าวลงในโซเชียลมีเดีย เมื่อวันพุธที่ 19 พฤษภาคม และระบุว่าสาเหตุของเรื่องนี้เกิดจากแม่ของตนร่วมกิจกรรมยืนหยุดขัง เพื่อเรียกร้องให้ปล่อยตัวตน และนักเคลื่อนไหวคนอื่นๆจากการถูกคุมขัง ทั้งที่ศาลยังไม่ตัดสินว่ามีความผิด แต่กิจกรรมยืนหยุดขังนี้มีการเว้นระยะห่าง และไม่มีการสัมผัสใกล้ชิดกับคนอื่น เหตุนี้ทำให้ตนสงสัยว่าแม่ของตนผิดอะไร เพราะทำไปเพียงแค่อยากให้ปล่อยตัวลูก